สวัสดีพี่นักข่าวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จับจับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ประชาชนที่ติดตามข่าวนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาที่บกปปปนะครับ เพื่อที่จะเอาเหยื่อมาป้อนอินทรีนะครับ อินทรีก็คืออินทรีเต่าเนี่ยแหละนะครับ ท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ ก็หลังจากที่ตามเรื่องนี้มาตั้งหลายครั้งเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าในคดีนะครับ วันนี้นะครับผมกับทีมงานก็เลยทำชาร์ตนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ชาร์ตนี้เนี่ยก็คือจะบ่งบอกเลยนะครับว่าเส้นเงินนะครับของทางสายบิ๊กต่อนะครับ มีการได้รับโอนมาจากบัญชีของ บี เอ็น เค Master นะครับเข้าบัญชีม้า แล้วก็มีตำรวจสามกลุ่มที่ผมจำแนกให้นะครับตำรวจเอ่อเนี่ยจะได้ทำงานง่ายนะครับตำรวจสามกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีม้า กลุ่มตำรวจที่โอนเงินเข้าบัญชีม้าหมายความว่าไงล่ะครับ ก็ประมาณว่าเป็นคนไปเก็บสวยนะครับ แล้วก็โอนเข้าบัญชีของณัฐพงศ์หรือคชาชาญนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่มาเลี้ยงดูก็คือกลุ่มที่ได้รับโอนเงินนะครับจากบัญชีม้าเข้ากับเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็กลุ่มนี้เนี่ยจะมีหลายคนหน่อยนะครับ ก็เป็นเจ้าที่ตำรวจที่บัญชีของณัฐพงศ์กับคชาชาญเนี่ยได้มีการโอนเงินกันให้ทุกเดือนนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเงินเดือนเงินพิเศษต่างหากนอกจากเงินเดือนที่ควรจะได้จากภาษีของประชาชนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เอ่อเป็นอีกเป็นกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่เอ่อทั้งทั้งโอนให้แล้วก็ทั้งรับนะครับ ความหมายอุปมาอุปไมยก็คือว่าไปเก็บมาก่อนส่งให้นายนะครับและนายก็ทอนกลับมาให้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ บางคนอาจจะเก็บเข้ามาได้เดือนละแสนนะครับ แล้วก็ได้ทอนกลับไปเดือนละหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับ แต่ท้ายสุดก็คือเอายอดทั้งหมดเนี่ยไปให้หัวก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าระบบของสอทคอมมานโดเนี่ยนะครับเขาใช้ระบบแบบน้ำตกก็คือว่าส่งข้างบนก่อน และข้างล่างได้เท่าไหร่แล้วแต่ความปราณีความใจดีของเจ้านายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นสวยระดับไหนนะครับ จะเป็นน้ำตกหรือน้ำพุเนี่ยมันก็คือสวยทั้งนั้นแหละครับนะมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาดูใจนะครับอินทรีเต่านะครับว่า เอ่อพี่เต่าของเราเนี่ยนะจะกล้าดำเนินคดีกับผบตรซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับผบตรต่อศักดิ์เนี่ยท่านไม่ธรรมดานะครับท่านแปดปีแปดตำแหน่ง นะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับแปดปีแปดตำแหน่งคืออะไรนะก็เลื่อนยศมาตลอดทุกปีนะครับไม่มีใครสามารถทำได้นะครับเป็นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรทางการเมืองเขาเรียกว่าตั๋วตั๋วช้างตั๋วแมมมอสอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับบางคนนะครับ เจ้าที่ตำรวจบางคนนะนี่ผมพูดแทนใจตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับหรือชั้นผู้ใหญ่บางท่านเลยดีกว่า บางคนนะครับแปดปีนะครับยังอยู่ในตำแหน่งเดียวไม่ขยับไปไหนเลยนะครับเป็นรองผู้กำกับก็เป็นอยู่อย่างนั้นเป็นผู้กำกับก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับแต่คนนี้นะครับกับ เติบโตได้ทุกปีทุกปีนะครับตั้งแต่ผู้กำกับมาเป็นรองผู้การเป็นผู้การเป็นรองผู้บัญชาการเป็นผู้บัญชาการนะครับเป็นผู้บัญชาการเสร็จเป็นผู้ช่วยเป็นรองแล้วก็เป็นผบตรโอ้โห ทุกปีเลยนะครับไม่รู้ว่าเก่งกาจมาจากไหนนะครับเนี่ยแหละคนคนนี้แหละนะครับที่ ท่านอินทรีเต่าจะต้องปราบนะครับเพื่อจะทำให้สังคมตำรวจเนี่ยดีขึ้นนะครับจะได้ไม่มีการใช้เส้นใช้สายในการฝากฝังกันด้วยนะครับเราก็ทราบกันดีครับว่า บิ๊กต่อเนี่ยนะ ท่านเป็นน้องชายของใครนะครับบางคนก็อาจไม่กล้าดำเนินคดีหรอกนะครับแต่ว่าวันนี้นะสังคมจับตาดูอยู่ครับถ้าท่านไม่ทำอะไรนะก็เท่ากับว่าท่านเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่กล้าจริงอย่างที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดนะครับวันนี้ผมเอาเหยื่อมาป้อนเลยนะแล้วรอดูว่า ตำรวจปปปเนี่ยจะทำยังไงต่อไปครับผม
ตั้มครับเมื่อวานฝั่งนั้นนะครับ
เมื่อวานเนี่ยก็ได้ยื่นผังนะครับที่ได้มีการแถลงข่าวเมื่อวานกับผังตัวนี้นะครับให้กับทางคณะกรรมการของท่านนายกนะครับก็ได้มีโอกาสคุยเปิดใจกับทางคณะกรรมการเลยเมื่อวานมีเวลาเยอะเพราะว่าผมเป็นพยานแค่คนเดียวนะครับก็คุยกันนะครับท่านวินัยนะครับแล้วก็ท่านรองรองอัยการที่ มาเป็นคณะด้วยนะครับท่านก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับให้ความมั่นใจว่าเขาจะทำคดีด้วยความตรงไปตรงมานะท่านพูดมาอยู่คำหนึ่งนะครับว่าฝ่ามือมันไม่อาจจะปิดกั้นได้แล้วเนี่ยตอนนี้เรื่องมันใหญ่มากนะครับนะมันไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลืออะไรใครได้หรอกฉะนั้น นะเราประชาชนนะครับเราก็ต้องคอยดูการทำงานของคณะท่านนายกทั้งสามท่านต่อไปนะครับว่าท่านจะทำได้จริงหรือเปล่าอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยแต่ละท่านนะครับไม่ว่าเป็นท่านปลัดฉิงนะครับท่านวินัยท่านท่านรองอสสอีกคนหนึ่ง แต่ละคนเนี่ยท่านเอ่อเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในด้านที่ดีกันมาตลอดเลยแต่ถ้าเคสนี้นะครับ ที่มีการเอาไปร้องเนี่ยนะดำเนินคดีคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเนี่ยนะท่านบอกว่าไม่มีความผิดขึ้นมานะครับอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นมวยล้มต้มคนดูนั่นแหละนะชื่อของท่านนะครับก็จะต้องถูกจารึกไว้อีกแบบหนึ่งนะครับมันก็อยู่ที่ว่าท่านจะเอาชื่อมาทิ้งในเรื่องนี้หรือเปล่าหรือจะทำอย่างตรงไปตรงมาจริงๆนะครับให้สังคมเนี่ย ยิ่งชื่นชอบและชื่นชมในตัวพวกท่านต่อไปนะครับอันนี้ท่านจะต้องเลือกเอานะครับ
ก่อนหน้านี้พี่ตั้มก็เหมือนปรามาสคณะกรรมการชุดนี้มาด้วยว่าไม่ค่อยมั่นใจ ตอนนี้มั่นใจบ้างแล้วหรือยัง
คือก่อนหน้านี้ปรามาสไว้นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยหลังจากได้มีการคุยกับท่านวินัยนะครับแล้วก็คุยกับท่านคณะกรรมการเนี่ยคนที่ทำคดีนะครับก็เริ่มเห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำคดีแล้วนะ คือเอาง่ายๆนะครับสนใจในเรื่องเส้นเงิน นะครับเส้นเงินของทางคนที่เกี่ยวข้องนะครับมีการถามว่าเนี่ยโอนกันไปที่เท่าไหร่ทนายตั้มเนี่ยขอส่งข้อมูลให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ให้ไปเช็คต่อนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับคือสนใจในสิ่งที่ผมเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลไปแล้วก็จะมีการรีเช็คจริงๆนะครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ
สำหรับพี่เต่าเหรอตอนนี้เหรอครับก็ยังให้อยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะครับพี่เต่านะนะครับส่วนคณะกรรมการเราเราไม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทำไมถึงไม่มีการเหมือนประสานเข้ามาล่วงหน้าคะพี่
ก็คิดว่าประสานเข้ามาท่านก็ไม่ไปอยู่รอเพราะผมอยู่แล้วนะครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยผมก็เข้ามาตามเรื่องแล้วก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามานะครับปรากฏว่าลงไปหานะลูกน้องบอกอยู่อยู่ชั้นบนขึ้นไปหาข้างบนก็บอกว่าไม่อยู่นะครับก็ก็เขาก็ไม่ได้อยากเจออยู่แล้วนะครับ
คิดว่าทำไมถึงแบบเลี่ยเป็นการเลี่ยงเหรอคะพี่หรือ
ก็คงอาจจะอิ่มแล้วไม่อยากจะกินเหยื่อที่ผมมาเอามาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็เลยหลีกเลี่ยงไม่อยากจะเจอ
ทั้งเรื่องเส้นเงินเดิมที่พี่เคยเอามาให้อะค่ะ มันยังไม่ได้มีความคืบหน้าเลย อันนี้เอามาให้ใหม่อีกแล้วมันยังไงพี่
ก็เราก็ยัดไปเรื่อยๆครับนะเอาเอาเอาเหยื่อมาให้เรื่อยๆนะครับก็จะก็จะให้สังคมที่ช่วยตัดสินเลยนะครับว่าเนี่ยเอามาให้ขนาดนี้แล้วนะนี่ขนาดว่าแบ่งเบาภาระการทำงานตำรวจไปตั้งเยอะแล้วนะครับก็จะรอดูว่าท่านจะยังไงต่อไปจะทำหรือเปล่านะครับถ้าเกิดท่านไม่ทำเนี่ยทุกคนก็รู้ดูออกแล้วนะว่ามันจะมีการช่วยเหลือกันเองนะครับเพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับหรือว่าอะไรยังไงเราเราดู action แต่ละคนเนี่ยเราก็พอที่อนุมานได้แล้วนะครับกับคดีบิ๊กตำรวจคนนี้นะครับซึ่งมีข่าวคราวไม่ถูกกันมาตลอดนะครับโอ้โหท่านไฟจัดทำเป็นคนตรงนะครับแต่พอมาบิ๊กตำรวจคนนี้ซึ่งท่านรู้จักสนิทสนมนะครับแต่ท่านเงียบหายไปเลยไม่มาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับไม่มาทำอะไรทั้งนั้นนะอันนี้เราก็พอที่จะพอจะเดากันได้แล้วนะครับว่าตรงเฉพาะคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตรงหรือเปล่านะครับ
พี่ลงรายละเอียด
ว่ามันมันแล้วแต่ความสำคัญเลยครับนะครับคนที่เอ่อเอาเอากลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีม้าก่อนกลุ่มที่มันโอนเงินเข้าบัญชีม้าเนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับระดับหมื่นนะครับจนถึงระดับแสนนะครับบางเคสใหญ่ๆเนี่ยมันมีเป็นก้อนก็มีแบบล้านก็มีนะครับก็คือแล้วแต่หน่วยที่เออไม่ใช่หน่วยแล้วแต่ภาคนะครับที่ตัวเองคุมนะครับที่สามารถจะไปตามเก็บได้นะครับส่วนเอ่อ เงินทอนที่จะได้รับหรือว่าตำรวจที่เป็นชุดทำงานที่ไม่เป็นเก็บเงินนะครับที่เป็นช่องรับอย่างเดียวเนี่ยอันนี้เขาได้เป็นเงินเดือนนะครับตามความสำคัญของตำแหน่งนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาด้วยหรือเปล่านะอย่างอย่างเคสเนี่ยนะ ผมลองลองไปถามในในในสอทดูนะครับว่ารองฟางเนี่ยซึ่งเป็นยศแค่ระดับรองรองผู้กำกับนะครับกับผู้บัญชาการ สอทนะครับใครที่พูดจามีน้ำหนักกว่ากันนะครับผู้บัญชาการนะครับยังต้องกลัวรองฟางเลยนะครับสมัยก่อนนะก่อนที่ผมจะมาแฉนะครับนะแต่ว่าสมัยนี้นะครับเขาก็คงจะไม่กลัวแล้วแหละนะครับและดีใจด้วยซ้ำนะตำรวจสอทหลายคนนะครับเขาขอบคุณผมนะครับที่ออกมาแฉเข้าขบวนการพวกนี้นะครับทั้งดาบทั้งรองนะครับจะใหญ่กว่าระดับระดับผู้กำกับใหญ่กว่าผู้การใหญ่กว่าผู้บัญชาการนะครับ
ขอสอบถามความเห็นพี่ตั้มนิดนึงค่ะ เมื่อวานนี้พี่โจ๊กก็ถอนฟ้องนายกเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ด ไปมองเรื่องนี้ยังไงอะคะเขาคิดว่าเขาจะมีการเคลียร์กันหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับ คืออย่างอย่างอย่างมากนี่ไม่ได้คุยกับทางพี่โจ๊กนะครับ แต่ว่าพอที่จะเดาได้นะครับน่าจะมีคนใกล้ตัวนายกกันแหละคงจะจะโทรไปคุยกับพี่โจ๊กนะครับก็คงจะให้ถอนไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปตกลงกันนะผมว่าไม่ไม่ใช่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับมันไม่ง่ายแค่ฟ้องแล้วว่าจะมาเดี๋ยวจะให้กลับรับราชการให้ถอนฟ้องผมว่าไม่ใช่นะอาจจะมีการให้ความหวังอะไรกันนะครับ
เส้นเงินอันนี้มีแค่ บี เอ็น เค ใช่ไหมคะพี่
อ๋อไม่ใช่ครับเออขอโทษทีผมลืมบอกกับพี่พี่สื่อมวลชนไปที่ผมทำมานะครับเส้นเงินเนี่ยมีส่วยอยู่สองประเภทนะส่วยเว็บเงินพนันก็คือ บี เอ็น เค อยู่ข้างขวานะครับแล้วก็อีกส่วยหนึ่งก็คือส่วยสิบแปดธุรกิจนะครับที่สายของผมที่ชื่อธนพลนะครับเป็นคนเอ่อให้ข้อมูลให้ statement ตัวเองมานะครับแล้วก็บอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยได้โอนเงินเข้าณัฐพงศ์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับที่มันมีเงินเข้าณัฐพงศ์เนี่ยบัญชีเดียวนะครับเกือบแปดร้อยล้านนะครับณัฐพงศ์เนี่ยมีเจ็ดบัญชีแต่ว่าผมว่าเช็คแค่บัญชีเดียวนะพี่น้องสื่อมวลชนก็ต้องไป ติดตามกันต่อไปนะครับว่า ไอ้ขบวนการนี้ทั้งขบวนการเนี่ยมันกี่พันล้านกันแน่นะครับมันไม่ใช่แค่เดือนละแปดสิบล้านนะครับมันมีหลายบัญชีมากแต่ว่าที่เช็คได้คือแค่บัญชีเดียวนะครับ
พี่ตั้มเห็นก่อนหน้านี้
นะครับค้างไว้ก่อนเราต้องเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนนะครับส่วนเรื่องนั้นเนี่ยนะยังไงเราสัญญาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดในเวลาที่สมควรนะครับรับรองไม่มีการไปซูเอียหรอกโอ้โหทำมาขนาดนี้แล้วนะทุกคนก็เห็นอยู่แต่อยากให้เรื่องเสร็จเป็นเรื่องๆไปนะครับ
แล้วจะมีหลักฐานอะไรที่เราจะเตรียมเปิดเผยเพิ่มเติมคะที่ว่าจะให้เป็นเหยื่อต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวก่อนเอาเอาเหยื่อชิ้นนี้เหยื่อชิ้นนี้ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ยทำเนี่ยฝ่าจะไปไล่ตำรวจชื่อมาแต่ละคนเนี่ยมีตำรวจที่นามสกุลใหญ่ด้วยนะครับนะพ่อเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นพลอากาศเอก เลยโดยมีอยู่คนนึงเนี่ยนะครับแล้วก็มีตำรวจที่ดังๆหลายคนนะครับตำรวจที่เสียชีวิตก็มีนะครับที่ที่เสียชีวิตไปนะแต่ละคนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับผังนี้หมดนะครับมันก็จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับส่วยหมดแหละนะจะส่วยกำนันนกส่วยอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในสิบแปดธุรกิจนะครับรวมหมดอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะนอกจากแผนผังตรงนี้ค่ะ เรามีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนว่าข้อมูลในแผนผังเนี้ยเป็นเป็นเรื่องจริง
ก็ข้อมูลที่สนับสนุนเนี่ยเอามาให้กับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็คือสายที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับสายที่ทำงานด้วยกันเนี่ยอย่างที่อาจารย์เดชาเนี่ยพูดว่าทางนั้นเนี่ยเขามี เขามีหลักฐานของคริสนะครับเอ่อเทียบเทียบคดีบิ๊กโจ๊กนะเขามีหลักฐานของคริสนะมีในคอมพิวเตอร์ว่าออกมาคืออะไรก็นี่ไงก็ผมก็มีสายที่ทำงานด้วยกันนะครับตัวเป็นๆด้วยนะครับแล้วก็พร้อมจะไปให้การนะครับแล้วก็ส่งไลน์คุยอะไรกับใครแล้วก็พร้อมให้เส้นเงินมาอย่างนี้มันน่าเชื่อถือไม่ถึงเหรอนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับตรรกะของหลายๆคนนะครับ
ปฏิบัติการป้อนเหยื่ออินทรีนะคะเมื่อไหร่จะอิ่มหมายถึงว่าเมื่อไหร่จะหมด
ก็จะ
มันจะหมด
ป้อนให้พุงแตกตายไปเลยครับจนกว่าจะเอาเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในคดีได้นะครับนะก็จะป้อนเรื่อยๆนะครับ
พี่ตั้มสุดท้ายถ้าเกิดเหยื่อชุดนี้อินทรีไม่งับจะยังไงต่อครับ
เหยื่อไม่ซีนับก็เหยื่อก็จะเน่าครับรังรังเขาก็จะ ดูไม่ได้นะบอกเลยรังก็เละนะครับเพราะว่ามันก็จะต้องมีพวกมดมีพวกอะไรมาตอมเยอะนะเออ
เมื่อวาน
ข้อมูลก่อนหน้าที่เคยส่งไปท่านจรูญเกียรติเขาติดต่อกลับมาบ้างไหมว่าหลังจาก
ไม่มีครับไม่เคยมีการติดต่อกลับมาเพื่อจะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแต่ผมเข้ามาสอบถามล่าสุดแล้วก็บอกว่าขอ statement นะครับของพิมพ์วิไลยังไม่ได้เลยนะเออก็มีแค่นั้นจริงๆแล้วอ่ะฝ่ายสืบสวนต้องทำงานแล้วครับนะให้ข้อมูลไปอย่างเงี้ยฝ่ายสืบสวนต้องไปไปขอจากธนาคารนะนะครับเขาขอเจ็ดวันเขาก็ได้แล้วนะขอไปทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องเอามาไล่ทีละคนมันเหมือนดึงเวลานะคนเขามองเกมออกนะครับว่าขอพิมพ์วิไลมาก่อนใช้เวลา สองสาม เดือนนะพอจากพิมพ์วิไลมาเอ้าเจอใครเจอในกอในขอค่อยๆขอไปอีกทีนึงนะกินระยะเวลาเป็นปีไปแล้วเกษียณไปเรียบร้อยแล้วนะคนเขามองออก นะครับนะทำอะไรมันตรงไปตรงมานะครับเหมือนกับมาตรฐานที่เคยทำมาดีที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวสังคมจะชื่นชมเองถ้าทำสำเร็จนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเรียกลูกพี่เต่าไปตลอดชีวิตเลยนะครับแต่ขอให้กล้าๆนะครับให้กล้าทำนะครับเราอย่าไปถือว่าเราทำเพื่อใครอะไรนะเราทำเพื่อประชาชนนะครับรอบนี้นะ
หลังจากนี้พี่ตั้มจะไปไหนต่ออีกไหมคะ
มีพรุ่งนี้ครับมีพรุ่งนี้นัดกับพนักงานสอบสวนที่เตาปูนไว้นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ confirm เวลากันนะครับแล้วก็วันศุกร์อาจจะไปที่กลตลนะครับไปคัดค้านตำรวจที่มาช่วยท่านจเรเนี่ยในการสืบสวนสอบสวนบางคนนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่เหมาะสม
แต่เหมือนว่าทั้งคณะทำงานบางคน
ของพี่โจ๊กเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะไปเดินเรื่องวินัยอะไรครับเราไม่ได้มีการคุยกันหรือว่ามีการเตรียมอะไรกันไม่ไม่งั้นเราคงจะไม่นัดแถลงข่าวชนเวลากันตอนสิบโมงหรอกนะครับถ้าเกิดเรามีการเอ้า พี่โจ๊กเดี๋ยวพี่โจ๊กไปบ่ายแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาเช้านะเราไม่มีการคุยกันนะเขาทำอะไรก็ทำผมก็ทำอะไรก็ที่ผมทำนะมันไม่ได้ยึดติดอะไรกับใครนะครับ
เมื่อวานพี่พูดชัดเจนว่าวันนี้จะเอาข้อมูลใหม่เนี่ยมาให้ทางบิ๊กเต่าแต่ว่ามีความคาดหวังไหมว่าวันนี้จะเจอหรือไม่เจอหรือว่ายังไง
เจอไม่เจอไม่สำคัญครับเดี๋ยวเราจะลงหลักฐานไว้ว่าว่าเราเอาไอ้ชิ้นเนี้ยมาให้แล้วนะครับส่วนเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรยังไงเนี่ยนะเราก็ดูกันต่อไป โอเคนะครับ ครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนครับสวัสดีครับอันนี้จะถ่ายก่อนไหมเนี่ยจะได้
อ่า
พี่ตั้มเลยอ่าโอเค
แต่พี่ตั้มมาส่งเข้ากลุ่มเลยใช่ไหม
พี่ตั้มฝั่งไหนที่สิบแปดธุรกิจนะพี่
อธิบาย
อันนี้ไงส่วนบัญชีเก็บส่วยสิบแปดธุรกิจเนี่ยเราได้แต่บัญชีของทาง หน่วยที่เก็บได้เยอะที่สุดอะนะของธนพลนะครับที่เป็นสายลับนะอันนี้ก็จะส่งมาที่ณัฐพงศ์ณัฐพงศ์เนี่ยมันจะมีหลายบัญชีมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าบัญชีนะเก้าบัญชีสิบบัญชีมันก็จะมีการโอนไปโอนมานะครับเพื่อจะทำให้มันเกิดความงงงวยกันนะครับ แล้วก็กระจายแยกไปนะครับให้ตำรวจให้ทำอะไรไป ไม่ได้เข้ามาจะได้ยินไหมไม่รู้
ได้ยิน
ได้ยินครับข้างล่างก็ได้เศษทอนมาหลักหมื่นหลักแสนนะครับหรือบางทีได้หลักพันมาบางคนก็ไม่ได้เลยนะครับมันต้องหมดแล้วนะ
เครือข่ายนี้มี
ก็ณขณะนี้ครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับเลขาธิการ ทีมงานทนายประชาชนครับนำเส้นทางการเงินและเอกสารที่เกี่ยวข้อง กับเส้นทางการเงินของ
อันนี้อันนี้พี่เต่านี่อันนี้นักข่าวเขายุผมนะครับ ไม่รับใส่เห็นไหมไม่รับไม่รับ
ทนายทนายครับหันมาทางกล้องขอดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะลงเราเดินบันไดตรงนี้เลย ลงบันไดเลยบันไดเลย